โอเค มาหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK
O E E M
48
ฮัลโหล test ออกไม่ออกโอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาหาพวกเราที่งาน BNK48 ซิงเกิลที่ 10 Masaka no Confession ค่ะ วู้ อ่ะยังไงน้องอาลี
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้มีใครได้สารภาพอะไรกับ member บ้าง สารภาพผิด เฮ้ย เออ
หรือจะเป็นสารภาพพลังบวกไงส่งต่อพลังบวก
แล้วเป็นยังไง member ได้แบบรับคำสารภาพจากแฟนคลับแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาหา
ได้เลยล่ะ ต้องมาอยู่แล้ว
นอกจากนี้เนี่ยวันนี้น้องๆ BNK รุ่นที่ 6 ได้ร่วมงานจับมือใหญ่เป็นครั้งแรกด้วย รู้สึกยังไงกันบ้าง ขอตัวแทนบอกความรู้สึกหน่อย
ค่ะก็ เป็นงานจับมือครั้งแรกของพวกเรารุ่น6เลยพวกเรารุ่น6เลยค่ะก็ทั้งหนูแล้วก็น้องๆทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแต่ว่าก็ได้รับกำลังใจแล้วก็การต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ บายรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นงานจับมือครั้งแรกของพวกเรารุ่น6ใช่ไหมคะก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ค่ะใช่ก็ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ
แล้วก็หนูก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกของรุ่นหกเลย แล้วก็รุ่นหก <laughs> รู้สึกดีใจหนาว รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาเรา แล้วก็แบบได้รู้จักทุกคนเพิ่มขึ้นเยอะเลยแบบคนเก่าๆก็รู้จักดีขึ้นส่วนคนใหม่ ๆ ก็มาหาเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็พรุ่งนี้ของเราก็ยังมีอีกนะคะไว้มาเจอกันใหม่นะทุกคนขอบคุณนะคะ
แล้วฝั่ง CGM ล่ะคะ
ค่ะก็ทาง CGM นะคะก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะคะ ที่ทุกคนมาร่วมสนุกกับกิจกรรมงานจับมือของ CGM48 ซิงเกิลที่ 10 ได้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เรามากรุงเทพทีไรได้รับการต้อนรับที่ดีมาโดยตลอด ใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง CGM เราคือห่างหายจากงานจับมือไปพักนึงเลย เพราะว่าล่าสุดของเราคือเป็น Two Shot
ใช
คือ่เราก็ไม่ได้จับมือไปพักนึงเลย เราก็มีแฟนคลับแบบว่า บางคนก็แบบเพิ่งเข้ามาหาเราครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็ดีใจมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเรานะคะ ก็เป็นงานจับมือครั้งแรกของรุ่น 4 CGM เหมือนกัน
ใช่ไหนขอตัวแทนพูดความรู้สึกหน่อย จับมือครั้งแรกของเราว่าไหนตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ก็คือแบบว่ารุ่นสี่เนี่ยเปิดตัวในงานจับมือเหมือนกัน รุ่นสี่เปิดตัวครั้งแรกในงานจับมือ ตอนนั้นเหมือนยังแบบได้มาศึกษางานกับพี่ๆอยู่เลยแต่วันนี้ได้มาจับจริงแล้ว ใช่ ก็แบบว่าคนมาเยอะมากๆ แล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการจับมือครั้งแรกที่ดีแบบว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เฮ้ยถ้างั้นอยากฟังความเห็นของน้องๆรุ่นสี่อีกสองคน ขอสตางค์ปอนก่อน
เป็นนะ
อ่า
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ร่วมงานจับมือนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็แบบทุกคนให้การต้อนรับพวกหนูอย่างดีมากจริงๆเลยแล้วดีใจมากเพราะว่าแบบก็อย่างที่วาเลนไทน์พูดไปนะคะ ก็คือพวกเรารุ่นสี่เปิดตัวในงานจับมือแล้วก็งานนี้เป็นงานจับมือแรกด้วยก็เหมือนแบบวนมาครั้งแรกที่แบบเราเปิดตัวแล้วเราไปถามพี่ๆว่าแบบเอ้ยมีเคล็ดลับอะไรไหมในงานจับมืออะไรอย่างนี้พอตอนนี้เราเป็นรุ่นพี่แล้วแล้วแบบอย่างนี้ใช่ ยังไม่เป็นรุ่นพี่เต็มตัวแต่เดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วค่ะแหม
แสดงว่าเริ่มมีเคล็ดลับของตัวเองแล้ว อันไหนขอเสียงผู้ใหญ่หน่อย
ก็งานแรกหนูก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากเพราะว่า หลายคนแบบว่าเข้ามาหาครั้งแรกเลยแบบว่าถามก็บอกว่าเข้ามาหาครั้งแรกเยอะเลยค่ะ ใช่แล้วก็ ดีใจมากที่ได้เจอกับทุกคนค่ะ ใช่
ก็ของ CGM มีประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็เชื่อว่าทั้ง BNK และ CGM นะคะ ได้รับความรักจากทุกคนเยอะเลย และก็ในวันนี้เนี่ย มีโปรเจกต์วันเกิดจากบ้านน้องๆทั้ง 4 คนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวให้น้องๆไปหาบ้านน้องแพร อยู่ไหนคะบ้านน้องแพร โอเค บ้านน้องจินน่า เฮ้ แล้วก็บ้านน้องปลายฟ้าอยู่ไหนยกมือหน่อย โอเค และอีกคนน้องไข่มุกค่ะ ไปที่บ้านตัวเองได้เลย
Happy birthday!
เห็นแล้วด้วย
ก็ได้
เออ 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 อืม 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 เออ เออ อืม
เกมเนี่ย
เออ
มาซะตรงนี้เชีย
เออ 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 เออ
เต็มเลยตอนนี้
อืม เออ เออ อืม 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 เออ อืม เออ อืม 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 เดี๋ยวให้เวลาน้องถ่ายรูปกันแป๊บนึง
โอเค ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะ โอเคเดี๋ยวให้น้องพูดความรู้สึกนิดนึงเดี๋ยวเริ่มจาก ฝั่งทางโน้นก่อนก็ได้นะ
น้องจินน่า พูดความรู้สึกไหมคะ โอเค ส่งไมค์ต่อ โอเค
ค่ะก็ ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้แบบว่ามีโปรเจกต์วันเกิดในงานจับมือก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่แบบว่าจัดโปรเจกต์วันเกิดนี้ขึ้นมา ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็รักทุกคนมากๆค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
โอเค คนต่อไปน้องปลายฟ้า
ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์วันเกิดวันนี้มากๆนะคะ เป็นครั้งแรกของหนูเลยใช่ ก็ดีใจ มากที่มีค่ะ แล้วก็ หนูก็ จะโตจริงๆแล้ว วันที่ 4 มกราคมหนูก็จะโตจริงๆแล้วก็สัญญาว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ สอบไม่สอบ หนูรู้แล้วว่าเขาไม่สอบ
โอเค น้องแพรค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆคือไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าดีใจอะ แต่ว่าขอบคุณที่ทำเค้กไม่ใช่ทำเค้กสิเอาเค้กมาให้แล้วก็ทำคลิปน่ารักน่ารักให้กันเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ มีความสุขมากๆเลย ครับ
โอเค น้องไข่มุกค่ะ อ๋อ
ก็คือไม่รู้จริงๆว่ามีเพราะว่างงมากก็ พวกแกก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่ว่ารักหมดใจนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ไอเราโกโก้ของฉันถ้าไม่มีพวกแกฉันจะอยู่ยังไง คือรักมากเลยเอา พวกแก Happy Birthday ฉันเป็นคนแรกเลยอ่ะ ก็ดีใจที่วันเกิดในครั้งหน้าของฉันอันใกล้นี้ มีพวกแกเป็นแบบคนแรกของ Happy Birthday ฉัน รักไอ้เจ้าโกโก้นะจ๊ะ
โอเค ขอบคุณพวกแกทุกคนนะคะ ว้าว เชื่อว่าวันนี้ทุกคนได้รับความสุขแน่นอนนะคะ แล้วก็ วันนี้ดิฉันเห็นคุณชีไฮนินเดินใส่สูทไปมาไปมาอยู่นะคะ คิดว่าเขาอาจจะมีเรื่องอยากจะคุยกับเราแน่นอน เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณชีไฮนินเลยค่ะ
พี่ชาวี พี่ไม่ได้ใส่สูทมานะ แต่ว่า เด็กๆแบ่งเป็นทีมอาร์ทิมิสกับอาร์ทินาให้พี่หน่อยได้ไหมคะ จำได้หรือเปล่าตัวเองอยู่ทีมไหน อาร์ทิมิสอยู่นู่นอาร์ทิน่าอยู่นู่น สีขาวอยู่ขวาพี่ สีดำคืออาร์ทิมิสค่ะ น้องขยับหาพี่หน่อยลูกพี่เหงามาก โอเค อันนี้อาจจะใกล้ไปนิดนึง โอเคก็ วันนี้นะคะแน่นอนให้น้องๆแยกกันเป็นสองทีมนี้การประกาศจะต้องเกี่ยวกับงาน กีฬาสีของเราอย่างแน่นอน เรื่องแรกเลยละกันนะคะ งานที่เราได้ประกาศไปแล้วนะคะ วันที่ 10 และ 11 มกราคมนี้นะคะ ที่เราได้ประกาศว่าเป็น Children Day ใช่ไหม Day ว่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ Children Day นะคะ ซึ่ง แน่นอนว่าทุกคนรู้กันไปแล้วว่ามันจะเป็น มีการให้ทุกคนเนี่ยมา ใช่มันเล่นเกมแล้วก็เก็บคะแนนให้น้องๆด้วยแต่ละสีนะคะ แล้วมันจะชื่อ Children Day ไม่ได้นะคะ เราก็เลยขอเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น Guardian of Goddess ค่ะ นี่แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะของ ทั้งเกมแล้วก็รอบกิจกรรมของน้องๆนะคะ จะประกาศให้ทุกคน ทราบเร็วๆนี้ นะคะทางเพจ BNK และ CGM48 Official นั่นเองค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ ที่สถานที่คือ MBK Center Avenue A นั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆพร้อมที่จะ cheer up แฟนๆอย่างไหนเชียร์หน่อยใช่ไหม
คืองานกีฬาสีเราจะชนะด้วยตัวเองไม่ได้ เราอยากเชิญชวนทุกคนให้มาช่วยทำคะแนนกับเราด้วย เย้
ฝากสีดำด้วยนะคะฝากเอ้ยไม่ใช่อาร์ทิมิสฝากสีอาร์ทิมิสด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่สองนะคะ แน่นอนเรามีแมตช์สำหรับแฟนๆแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีแมตช์สำหรับ member เพื่อให้งาน BNK48 และ CGM48 Sport Day 2026 War of Goddess นะคะ ออกมาอย่างสมบูรณ์แล้วก็สนุกที่สุดนะคะ จากตอนแรกที่เราประกาศวันที่ไปใช่ไหมคะ เราขอเลื่อนออกไปนิดนึง
อืม
ซึ่งเราจะจัดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ส่วนสถานที่นะคะก็คือ Island Hall Fashion Island นั่นเองค่ะ รายละเอียดนะคะ ติดตามเพิ่มเติมได้ในเพจ Official ของ BNK48 ได้เลยนะคะ เรื่องต่อมาเรื่องที่ 3 แล้วค่ะ แน่นอนว่าถ้าประกาศเรื่องนี้ออกไปเนี่ย ทุกคนน่าจะยิ่งอยากมางาน Guardian of Goddess ของเราแน่นอน เพราะว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเรามีงานแข่งรอบ Play Off กันไปแล้ว แต่ว่าอาจจะเห็นแค่ไม่กี่กีฬา แต่จริงๆแล้วอ่ะเราแข่งกันไปครบทุกกีฬาแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะประกาศคะแนนรวม ว่าตอนนี้ทีมไหนกำลังนำทีมไหนอยู่ แฟนๆจะได้ ไปวางแผนในการช่วยน้องๆนะคะ ให้คะแนนกลับมา สู่สีหรือว่าพลิกกันไปเลยนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งยังไงคะคุณคิดว่าทีมคุณจะชนะไหมคะ
อาจจะมีสิทธิ์อยู่นะคะ ดิฉันได้ส่งผู้เล่นหลายท่านออกไปเล่นแต่ละกีฬาเยอะมาก แต่ไม่รู้ผลเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ สีดำอะคะสีดำเป็นไง
บอกเลยว่าสีดำคือตัวตึงมาก
เออ
ตัวตึงมากๆแบบสุดๆ แต่ไม่รู้คะแนนรวมออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะตึงหรือเปล่า
ต้องไปยืดเส้นบ่อยๆนะตัวตึงโอเค
หรือว่าเราจะมียิมนาสติกในนั้นด้วย
คะแนนเป็นยังไงคะเนี่ย
คะแนนเป็นยังไงนะคะ ให้ดูที่ จอได้เลยค่ะ
เฮ้ย
คุณคะแนนคุณตามเขาอยู่ 50 คะแนนอ่ะ คุณยังไงดี
ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวแฟนคลับเราเนี่ยจะช่วยพวกเราเองใช่ไหมคะ เออสายหัวเต็มเลยไม่เป็นไร เราลุ้นไปด้วยกัน
เป็นไงคะ
นิดเดียวนิดเดียว50คะแนนนิดเดียวเอง
อุ้ย50คะแนนมันก็ยังตามกันได้อยู่ใช่ไหม ฉะนั้นก็ต้องมาหามาช่วยกันอีกเนี่ย50ไม่พอหรอก เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ตามทันแล้ว ฉะนั้นขอสัก500ป่ะ เรามา boost energy boost คะแนนกันเพื่องานกีฬาสีครั้งนี้นะคะ
เย้
ค่ะสำหรับรายละเอียดการนับคะแนนหรือว่า เกมแต่ละเกมที่น้องๆได้แข่งไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยออกมานะคะเร็วๆนี้นะคะ สามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของ BNK48 Official ค่ะ
สนุกมาก สนุกมาก
โอเค เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ จะหมดหน้าที่ของพี่แล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับกีฬาสีแหละ แต่ว่าเป็นการขยับร่างกายเหมือนเดิม
เฮ้ย ยังไง
เพราะว่าซิงเกิลนี้มันจะขาดสิ่งนี้ไปได้ยังไง
นั่นก็คือ
งาน Busking และ Random Play Dance ของ Masaka no Confession ค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
Yeah ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 17 มกราคม 2569 นะคะ ณ Paradise Park ค่ะ
ที่ใหม่ๆ อะไรใหม่
เรียกได้ว่าพาทุกคนคือประกาศ 3 อย่างนี้คือ 3 ที่แล้วนะ
ๆสามที่เลย
ทุกคนต้องไปให้ถูกที่นะคะ
ใช่
ที่แล้วนะคะ พาแฟนๆทัวร์รอบกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ในเพจ BNK Official เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมมาหาน้องๆกันเยอะๆนะคะ ทุกๆงานเลย
ไว้เจอกันนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปเปอร์
ขอบคุณค่ะ
ที่มาประกาศเรื่องสำคัญนะคะ
แต่ว่าข้าวฟ่างก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อุ้ยพี่ไปดีกว่า พี่ให้เจนสามเขาอยู่พูดอะไรซะหน่อยดีกว่า
ใช่ เจน3ใช่ค่ะเจน 3อีกแล้วค่ะอยู่ด้วยกันได้
มีคนไม่ไป พี่
คือ หนูมีเรื่องจะมาประกาศกับทุกคนค่ะ
ว้าว
ไม่เป็นไรค่ะ ประกาศแกไปแล้วไม่ต้องลุ้นนะคะ แน่นอนว่ารุ่น 3 เราเนี่ย
เธอเปลี่ยนใจไง
อ๋อเปลี่ยนใจ
ค่ะเปลี่ยนใจ
อยู่ต่อ โอ้โหอะไรใหม่ๆมากไม่เป็นไรค่ะ โอเค โอเค รุ่น 3 เรามีเพลงรุ่นที่ชื่อว่า Celebration แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับซิงเกิลนี้นั่นเอง โอเค Celebration Box Set นั่นเองค่ะ โดยเซตแรกนะคะ เซต A ค่ะ จะประกอบไปด้วย A4 Friendship A5 Photo Book A4 Print with Handwritten Message Autograph นะคะ ก็คือ fansign นั่นเอง ที่จะไปเซ็นสดในงาน fansign event มี music card แล้วก็ Complete Photo Set 3 ใบตาม member ที่ท่านเลือกค่ะ นี่คือเซต A นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วซึ่งเซต A เนี่ย fansign เรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
ถูกต้อง
โอเค เดี๋ยวเล่าต่อเป็นเซต B นะคะ เซต B จะประกอบไปด้วย A4 Friendship เช่นกันค่ะ A5 Photo Book ค่ะ แล้วก็เป็น A4 Art Print with Handwritten Message แล้วก็เป็น ภาพเดี่ยวของ member ตามที่คุณเลือกนะคะ
ได้
แล้วก็ได้ music card นะคะ แล้วก็ Complete Set Photo 3ใบเหมือนกันเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็คือ เซต A เนี่ยจะเป็นเซ็นสด แต่ว่าเซต B เนี่ยจะเป็น member เซ็นไว้แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งนะคะ เซต C ก็จะเป็น Two Shot ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย A5 Photo Book แล้วก็ Photo Set 3ใบ Music Card แล้วก็ Digital Event Ticket สำหรับ Two Shot กับพวกเรานั่นเองค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า fansign ที่เป็น sign ของเซต A นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ เราจะเปิดให้ pre-order วันที่ 9 มกราคมนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวติดตามได้ทาง BNK48 Official นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ มาหาพวกเรากันเยอะๆได้นะคะ งานส่งท้ายๆของพวกเราแล้ว โอเคค่ะ เรื่องประกาศดิฉันหมดเพียงเท่านี้ค่ะไปใครฟังไม่ทันเดี๋ยวมีลงให้ในเพจ BNK Official นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่มาหากันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะทุกคน มามามา